รู้หรือเปล่าว่าประเทศไทยต้องเสียเงินปีละ 2 แสนล้านบาท เพื่อซื้อยาและเวชภัณฑ์จากต่างชาติเข้ามาใช้ในประเทศไทย ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะพัฒนา Deep Tech หรือว่าเทคโนโลยีเชิงลึกเป็นของตัวเอง เพื่อลดการพึ่งพาจากต่างชาติ วันนี้ผมบอยธงชัยพาทุกคนไปฟังบทสัมภาษณ์จากผู้เชี่ยวชาญตัวจริง ในวงการ Deep Tech การแพทย์ไทย Deep Tech Startup Series เทคโนโลยีเชิงลึกพลิกโฉมประเทศไทย
Deep Tech ในวงการแพทย์เนี่ยก็หมายถึงการรักษาที่ได้รับการพัฒนา โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็ในแง่ของ Advanced Medicinal Therapy เป็นการเอายีนมาตัดต่อ แล้วก็เอามารักษาโรคที่ไม่เคยรักษาได้มาก่อน ยกตัวอย่างเช่นเป็นโรคเลือดที่สร้างเม็ดเลือดผิดปกติอย่างทาลัสซีเมีย พอตัดต่อยีนแล้วเนี่ยสามารถสร้างเม็ดเลือดที่เป็นปกติได้ หรืออย่างการเอาเซลล์ที่ปกติมันเป็นเซลล์ภูมิต้านทานของร่างกายเนี่ยมาทำให้เซลล์เหล่านี้ไปฆ่าเซลล์มะเร็ง โดยการตัดต่อยีนในเซลล์เหล่านี้ อันนี้เราเรียกว่าเป็น Gene and Cell Therapy Deep Tech อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มของการค้นคว้าหายาและวัคซีนใหม่ๆ เพื่อต่อสู้กับโรคที่เกิดขึ้นมาใหม่อย่างโควิด -19 หรือยาใหม่ที่เอามารักษาโรคเก่าที่ยังรักษาไม่ได้ดี Deep Tech ทางการแพทย์เนี่ยยังอาจจะครอบคลุมไปถึงพวกเครื่องมือ ในศาสตร์ใหม่ๆ ที่เอามาใช้ในการรักษา ในเชิงการวินิจฉัย โดยใช้กลุ่มพวก Imaging หรือใช้พวก Data Science ในการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ มี Machine Learning แล้วทำให้เกิดการรักษาที่ดียิ่งขึ้น คือเป็นการช่วยแพทย์ในการวินิจฉัยโรค หรือว่าในการทำ Image Analysis ของภาพที่ได้มาจากการตรวจรักษา ขั้นตอนในการพัฒนา Deep Tech พวกนี้เราเรียกว่าเป็น Development ก่อน แล้วก็ค่อยมาถึงเรื่อง Production ยกตัวอย่างเช่นพัฒนาการรักษาเนี่ยให้เกิดขึ้นในสัตว์ทดลองกัน ก็ค่อยมาเริ่มทดลองในคน ทดลองในคนเนี่ยยังแบ่งเป็นหลายเฟสกว่าที่จะได้ทะเบียนในการรักษา เพราะว่ามีกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็น องค์การอาหารและยาจะเป็นตัว คุ้มครองผู้บริโภค ว่าจะมีอะไรใหม่ขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยต้องแน่ใจซะก่อนว่ามันไม่เป็นอันตราย กว่ามันจะมาเป็นยาได้เนี่ย มันใช้เวลานาน การลงทุนที่เยอะมากเนี่ยเป็นการลงทุนตอนที่จะพิสูจน์ว่ายาเนี่ยปลอดภัย แล้วก็ได้ผลจริง แต่ทุกขั้นตอนเนี่ยใช้เงินหมด แล้วก็มีโอกาส มีความล้มเหลวสูง คือตั้งแต่ตอนเริ่มคิดจนกระทั่งไปถึงจุดสุดท้ายเนี่ย ไม่น่าจะเหลือเกิน 5%
เวลาที่เราทำอะไรสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันก็จะหาคนเชื่อยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามแล้ว แต่ว่ามันไม่มีคนที่เชื่อว่ามันน่าจะเกิดขึ้นได้ถ้าเราไม่ออกไปทำมันก็คงไม่เกิด เราก็เลยคิดว่าลองสักตั้ง คิดมันไม่เกิดสักทีอะค่ะ ถ้าเราอยู่ในประเทศอย่างในอเมริกาในยุโรปเนี่ยเราสามารถเป็นนักวิจัยที่อยู่ในห้องแลบพัฒนาสิ่งต่างๆ งานวิจัยต่างๆ แล้วมันจะมีคนที่เป็นคนกลางที่มาเอางานวิจัยออกไป commercialize เยอะใช่ไหมคะ แต่ว่าเราต้องยอมรับว่าในประเทศเรา ecosystem แบบนี้มันยังไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักวิจัยไม่พยายามผลักออกไปเองเนี่ยมันคงเกิดยากสำหรับอาจารย์แล้วก็นักวิจัยนี่เป็น pain point ใหญ่เลย
เราเนี่ยต้องเสียเงินปีละ 200,000 ล้าน ที่จะซื้อยาและเวชภัณฑ์ จากต่างประเทศ อันนี้ก็เถียงกันไม่จบว่าทำไมเราไม่ลงทุนทำเอง อย่างไต้หวันเนี่ย แต่ก่อนเขาก็เป็นประเทศที่ซื้อยามาตลอด ตอนหลังเขาก็ เริ่มมีการคิดค้นแล้วก็ผลิตขึ้นมาเอง หรืออย่างประเทศจีนหรืออินเดียเนี่ยในที่สุดเขาก็สามารถสร้าง plantation ที่ผลิตยาตั้งแต่เคมีพื้นฐานขึ้นมาได้เวลาเกิดวิกฤตขึ้นอย่างโควิด -19 เนี่ยเราจะเห็นว่าพอมีความจำเป็นที่แต่ละประเทศส่งออกไม่ได้บางอย่าง วัตถุดิบ ในการผลิตยาในบ้านเราเนี่ยก็จะหายไป เพราะว่าเราไม่ได้ทำขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้น พวก Deep Tech เนี่ยในต่างประเทศหลายอย่างอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าไปจับในเรื่องเหล่านี้ เราก็อาจจะได้ในช่วงต้นๆเราก็มีโอกาสที่จะเข้าไปแข่งขันกับเขาหรืออาจจะทำได้ในราคาที่ถูกกว่าเขาในบ้านเราทำให้เราเข้าถึงยาได้อย่างมีราคาถูก แล้วก็คนที่มีรายได้น้อยก็มีโอกาสเข้าถึงได้ คือความรู้เหล่านี้มันไล่ทันกันได้ไม่ยาก ก็จะเห็นว่ามันมีการผลิตวัคซีน ซึ่งทำโดยคนไทยขึ้นมาหลายอัน อาจจะใช้เทคโนโลยีที่คล้ายคลึงกันในต่างประเทศ แต่ว่าเปลี่ยนขั้นตอนการทำไป แล้วก็สามารถทำขึ้นมาได้เหมือนกัน แต่เราอาจจะช้าไปกว่าจะออกมาในท้องตลาดได้เนี่ยอาจจะไม่ทันการ แต่อย่างตัวอย่าง วัคซีนอย่าง AstraZeneca เนี่ยที่ออกมาได้เร็วเนี่ยเป็นเพราะว่าเรารับเทคโนโลยีเข้ามาโดยตรง แล้วก็มาผลิตในบริษัทในเมืองไทย ก็เป็นตัวอย่างว่าเทคโนโลยี transfer เนี่ยทำได้เร็วมาก
คือเวลาที่เราไปพยายามคุยว่าเราต้องสามารถพัฒนายาวัคซีนได้เองในประเทศนะ คนก็จะพูดเยอะมากเลยค่ะว่า จะทำทำไมมันเสี่ยง แถมต้องใช้เงินเยอะนะคะ แต่คำถามคือเวลามันเกิดอย่างโควิดเป็นตัวอย่างเลย เราทำอะไรได้บ้างนอกจากนั่งรอวัคซีน เราต้องยอมรับตัวเองก่อน ว่าเราไม่ได้เป็นประเทศร่ำรวยขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราจะไปจองวัคซีนแบบเยอะๆตั้งแต่แรกเป็นไปไม่ได้ คือถ้าวันนี้เราไม่เริ่มเลยอะค่ะ มันก็จะเกิดครั้งหน้า เราก็ต้องนั่งรอแบบนี้อีก คือเราคิดว่ามันจะไม่เกิดหรอกค่ะ นอกจากนั้นสิ่งที่สำคัญคือการสร้างคนในอุตสาหกรรมยาหรือวัคซีนก็เหมือนกันนะคะ เราต้องการคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญหลากหลายด้านมากเลยมาทำ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เตรียมพร้อมแล้วก็ไม่สร้างตรงนี้ไว้พอถึงเวลาที่มันเกิดตุ้มเกิดความต้องการขึ้นมาอีกเนี่ย เราจะไม่มีทางสร้างตรงนี้ได้ทัน
ก็ต้องเริ่มต้นจากนักวิจัย ที่เขามีงานวิจัยที่ประสบความสำเร็จ ยกตัวอย่าง Deep Tech อันหนึ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือการทำกระดูกเทียม คือนักวิจัยเราเนี่ยเอา 3D Printing เนี่ยมา print scaffold แล้วก็ print เอา mesenchymal stem cell ใส่เข้าไป โดย mesenchymal stem cell เนี่ยมาจากตัวคนไข้ ที่ต้องการกระดูกชิ้นนั้น เมื่อปริ้นเข้าไปแล้วเนี่ยก็เลี้ยงกระดูกเนี่ยให้โตขึ้นกลายเป็นกระดูกจริง แล้วเอามาใส่ replace ไปในกระดูกที่หายไปในคนคนนั้น กระดูกนี้จะกลายเป็นกระดูกที่มีชีวิต สมัยก่อนเราอาจจะใช้ 3D printing เหมือนกัน แต่ปริ้นมาเป็นตัวกระดูกเทียม การศึกษาที่ทำอยู่ตอนนี้ทำในสัตว์ทดลองประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ก็เริ่มมาทดลองในคน ทดลองในคนสำเร็จเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบริษัทที่สนใจเนี่ยก็เข้ามาขอร่วมทุน เพื่อที่จะทำให้เกิดเป็นสตาร์ทอัพ ทางรัฐเองก็จะให้การสนับสนุน ก็จะมีแหล่งทุนที่เขาเรียก PMUC หรือภาษาไทยเรียกบพขเนี่ยเข้ามาช่วยสนับสนุน ก็จะเป็น 3 ด้านด้วยกัน คือนักวิจัยจากมหาวิทยาลัย เอกชน แล้วก็ภาครัฐจากบพข เข้ามาจอยกัน
สำหรับเรื่องของการสนับสนุน Deep Tech ทางการแพทย์ในประเทศไทย ตอนนี้ที่โดดเด่นก็คือโครงการที่ NIA หรือว่าสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ได้ร่วมเข้าไปพัฒนาระบบนิเวศย่านนวัตกรรมการแพทย์โยธีขึ้นมา โดยได้พัฒนาถึง 3 ด้านด้วยกัน นั่นก็คือด้านของเครือข่าย เศรษฐกิจ และก็กายภาพ รวมถึง NIA ยังได้ขยายความร่วมมือไปยังคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดตั้งย่านนวัตกรรมการแพทย์สวนดอกขึ้น เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนานวัตกรรมด้านการแพทย์ในภาคเหนือ ให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ กระจายความเจริญด้านการแพทย์ และการวิจัยคุณภาพสูงสู่ภูมิภาคและผู้ใช้บริการ ทั้งหมดนี้ก็คือภาพของ Deep Tech ทางการแพทย์ที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยตอนนี้นั่นเอง